โพสต์รูปภาพใน ไอ จี แล้วไม่ต้องการลบจะทำยังไงดี วิธีซ่อนรูปภาพใน ไอ จี ให้เนียนที่สุดสามารถเรียกกลับคืนมาเมื่อไหร่ก็ได้ ต้องการคุมโทน ไอ จี แต่ไม่อยากลบรูปภาพจะทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ สวัสดีครับเอ็มนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ไอ จี นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซ่อนรูปภาพใน ไอ จี นะครับแล้วก็ต้องการคุมโทน ไอ จี หรือว่าต้องการซ่อนโพสต์ที่ไม่อยากให้ใครเห็นเรานะครับซึ่งเรานะครับสามารถทำการซ่อนแล้วก็เรียกกลับคืนมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจะทำยังไงทำยากไหมซ่อนแบบไหนและนำกลับมายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
ครับในการซ่อนโพสต์ ไอ จี นะครับก็จะเหมาะกับคนที่ หนึ่ง เลยคือเราลงโพสต์ผิดนะครับหรือว่า สอง ต้องการที่จะคุมโทน ไอ จี หรือว่าต้องการที่จะซ่อนรูปนะครับไม่ให้ใครมาเห็นรูปภาพของเราเนาะในกรณีที่ไม่ต้องการให้เห็นนะครับอ่ะเราจะทำยังไงดีนะครับในการซ่อนรูปภาพนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลย อันดับแรกนะครับเข้ามาที่แอป ไอ จี นะครับถ้าใครไม่มีนะครับแนะนำว่าให้โหลดใน Play Store หรือ App Store ก่อนนะครับก็พิมพ์คำว่านี่นะครับ Instagram นะครับนี่นะฮะแล้วก็ทำการโหลดได้เลย ถ้าใครโหลดแล้วนะครับ ก็ทำการอัปเดตแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เรานะครับได้ ไอ จี เวอร์ชันใหม่เนาะอ่ะเราก็เข้ามาที่ ไอ จี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า ไอ จี แบบปกติทั่วไปนะ แต่ว่าเราก็จะมาที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็กดเลือกสักหนึ่งรูปนะครับ ที่ต้องการจะซ่อนอย่างเช่น เอ็ม นะครับ ต้องการซ่อนรูปภาพนี้ทำการกดคำว่าจัดเก็บนะครับ กดไปเลยอ่าเพียงเท่านี้นะครับ รูปภาพเราก็จะหายไปแล้วนะเฮ้ยแล้วมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ พี่เราต้องการที่จะดึงกลับมากู้คืนกลับมานะครับ สามารถไปตรงนี้ได้เลยครับขีดสามขีดตรงนี้ข้างบนนะครับ แล้วก็ไปที่คลังนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยลูกศรลงจะมีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลังโพสต์คลังสตอรี่นะครับคลังการถ่ายทอดสด ให้กดคำว่าคลังโพสต์นะครับ ตรงนี้เลย กดคลังโพสต์นะครับ ตรงนี้แล้วก็ทำการคลิกรูปภาพที่เราต้องการจะกู้คืนกลับคืนมานะครับ เรากดขีดสามขีดนะครับ ตรงนี้เออจุดสามจุดนะครับ ตรงนี้กดจุดสามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าแสดงบนโปรไฟล์นะครับ กดไปเลยอ่าเพียงแค่นะครับ รูปภาพจากคลังโพสต์ก็จะหายไปนะครับ ซึ่งจะไปโผล่ที่โปรไฟล์เราแทนนะครับ นี่นะครับก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ รูปภาพนี้ ซึ่งเรานะครับสามารถทำการซ่อนได้หมดทุกรูปนะไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสองรูปสามรูปสี่รูปนะครับ ก็สามารถทำการกดซ่อนได้หมด ซึ่งการกดซ่อนก็เหมือนที่เอ็มบอกนะครับ ก็ไปที่จุดสามจุดแล้วก็ไปทำการจัดเก็บนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถซ่อนรูปภาพได้แล้วในกรณีที่ต้องการที่จะคุมโทน ไอ จี หรือว่าไม่ต้องการให้ใครเห็นเรานะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ
เห็นไหมครับว่าการซ่อนรูปภาพใน ไอ จี นะครับไม่ใช่เรื่องยากซึ่งเรานะครับสามารถทำการดึงกลับคืนมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเราสามารถซ่อนได้ในกรณีที่ต้องการคุมโทน ไอ จี ต้องการแบบปกปิดรูปภาพไม่ให้ใครเห็น หรือว่าต้องการซ่อนรูปภาพที่ไม่สวยของเราก็ได้นะครับวิธีนี้นะครับก็สามารถไปลองทำตามกันได้ และคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับจะเป็นร้าน Buffalo อันดับหนึ่งของเมืองไทยมีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสนออเดอร์เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้และร้านนี้ทำโดยเจ้าของทั้งหมดโดยตรงครับมีประกันว่ายอดไม่ลดถ้าใครสนใจ Buffalo สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับและตอนนี้เอ็มก็มี YouTube นะครับจะมีข้อมูลมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับการหาเงินแสนแรกล้านแรกเพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ